ปวดข้อ เข่ามีปัญหา เส้นเอ็นอักเสบ กล้ามเนื้ออักเสบ เคลื่อนไหวสะดุด หาทางออกด้วย OVOMOV คอลลาเจนนวัตกรรมใหม่จากเยื่อหุ้มเปลือกไข่ รู้สึกเคลื่อนไหวดีได้ใน สิบ วัน
ที่เห็นอย่างนี้นะคะ สุขภาพดีแบบนี้
ค่ะ
เมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้เลยนะคะ
อ้าวค่ะ
อย่างเข่าเนี่ยค่ะ ก็มีอาการอักเสบนะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เป็นปัญหาเรื้อรังมากกว่านั้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยดูแลตัวเองผิดๆมาเนิ่นนานค่ะแนนก็เลยตัดสินใจ
ค่ะ
มองหาตัวช่วยอื่นๆ ก็เลยเจอผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร OVOMOV ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S O M OVOMOV รวมสารสกัดประสิทธิภาพสูงถึง หก ชนิด ประกอบด้วย คอลลาเจนนวัตกรรมใหม่จากเยื่อหุ้มเปลือกไข่ วิตามิน เค ทู เซเว่น แคลเซียมจากสาหร่ายทะเลสีแดง วิตามินดี วิตามินซี และสารสกัดจากขมิ้นชัน OVOMOV วันละหนึ่งเม็ด ให้คอลลาเจนเข้มข้นกว่าคอลลาเจนแบบผงถึง หนึ่งร้อย เท่า ทานง่าย ไม่ยุ่งยาก ดูแลข้อต่อ จบ ครบในหนึ่งเดียว
เข่าเนี่ยเบาเลย
โอ้ยดีจัง
ไม่รู้สึก
ค่ะ
ไอ้ไอ้อาการก๊อบแก๊บมันก็ยังมีแต่เรียกว่าน้อยมาก กลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม พูดแล้วจะบอกว่าไม่เชื่อ
ค่ะ อ่า
คุณต้องลอง
กระดูก กระดูกอ่อน เส้นเอ็น กล้ามเนื้อ อยากเคลื่อนไหวได้ดี ต้องดูแลให้ครบ สี่ จุดสำคัญจากนวัตกรรมคอลลาเจนจากเยื่อหุ้มเปลือกไข่ค่ะ ทานเพียงวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นไม่ยุ่งยากค่ะ ทานน้อยแต่เห็นผลดีด้วย OVOMOV